สวัสดีครับนี่ก็ อยู่ที่สวนนะครับฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่อายุ10เดือนนะครับ ปลูกจากกิ่งตุ้มตอนนะครับที่ผมได้ลงไปในช่วง แรกๆนะครับที่ซื้อกิ่งชำมาแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ นี่ก็ครบ10เดือนนะครับ เริ่มที่จะ ออกดอกออก ผลเล็กๆนะครับเลยเริ่มห่อนี่ครับ การห่อฝรั่งก็เพื่อช่วยที่จะไม่ให้พวกแมลง วันทองไป ไข่ไปเจาะนะครับก็ ช่วยให้ผิวของฝรั่งมันสวยนะครับ การห่อก็ไม่ได้ พิถีพิถันอะไรมากครับก็ใช้แบบเป็นกระดาษ ธรรมดาเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษนะครับกระดาษขาวทั่วไปครับ A4 แล้วก็มี นะครับลูกแม็ก แล้วก็ถุงถ้าเป็นถุงขุ่นจะดีนะครับตัวนี้เป็นถุงใส ถุงใสก็ มันก็จะ ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่ากับถุงขุ่นถุงขุ่นนี่จะช่วยป้องกันแสงแดดนะครับทำให้ผิวฝรั่งสวยนะครับ ลูกที่ห่อก็ใช้ประมาณสักนิ้วโป้งนะครับ ประมาณนี้ก็ห่อได้ครับสักนิ้วเท่านิ้วเรานะครับ ถ้ามีแบบนี้ให้ตัดทิ้งเลยครับตัวนี้ การห่อก็ให้ทำอันนี้นะแกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งกันนะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ห่อกระดาษนะครับตอนนี้เราห่อกระดาษเสร็จแล้วก็ ครอบด้วยกระดาษแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกนะฮะก็ห่อธรรมดานะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ห่อเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ข้างในมันก็เป็นกระดาษข้างนอกก็จะเป็นถุงพลาสติก ก็อายุ10เดือนครับผมก็ถือว่า ชุดนี้ผมไม่ได้ห่อเยอะครับห่อสักต้นละประมาณสัก 6-7 ลูกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่โตเต็มที่ นะครับ ยังไม่ได้โตแบบถึงขนาดว่า ลำต้นสูงใหญ่นะครับแต่ก็ถือว่าโตอยู่นะครับแต่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะห่อเยอะนะครับกลัวต้นไม้โทรม ก็พวกที่นี้ก็จะเด็ดทิ้งครับ เยอะเยอะเกินไปนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือปลูกจากกิ่งตุ้มตอนหมดเลยครับผม ปลูกกิ่งตุ้มตอนหมดเลยปลูกช่วงสิงหาปีที่แล้วครับสิงหา67เอ้ย66อันนี้ก็มิถุนาละปลายมิถุนา6 67 10เดือนนะครับ10เดือน โดนฝนโดยก็ทำให้โต ดอกเยอะนะครับ โอเคครับเก็บบรรยากาศมาชมครับสวัสดีครับ